ทาลิปไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ดูแบบแค่วันเดียวค่ะ ความบวมก็ดูยุบลงค่ะ สวัสดีนะคะเรามาที่ DSclinic นะคะมาดูกันว่าคุณหมอจะแนะนำให้เราทำจุดไหนบ้างนะคะ
สำหรับน้องเอมมี่นะครับก็มีปัญหาที่กังวลใจก็คือมีปัญหาเรื่องของขมับตอบนะครับทั้งสองข้างนะครับที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของใต้ตานะครับเราจะแก้บริเวณโดยการเติมเรื่องของแก้มส้มแล้วก็ใต้ตาให้มันดูหมองคล้ำน้อยลงดูสดชื่นมากขึ้นนะครับและอันดับที่สามก็คือเราจะมาเติมเรื่องของริมฝีปากให้อวบอิ่มขึ้นที่ DSclinic เนี่ยคุณหมอก็มีประสบการณ์ในการเรื่องของการเติมฟิลเลอร์มาเกือบสิบหกปีแล้วนะครับก็มั่นใจในฝีมือได้นะครับ ทำการเติมข้างขวานะครับข้างซ้ายยังไม่ได้เติมจะเห็นว่า contour ขมับเนี่ยดูเติมเต็มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ before นะครับแล้วก็เราเติมบริเวณแก้มส้มนะครับแล้วก็ใต้ตานะครับก็จะทำให้ดูไม่โทรมดูไม่เหี่ยวดูสดชื่นขึ้นนะครับเติมปากเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทำการเติมฟิลเลอร์ให้กับน้องเอมมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเติมเต็มขมับแล้วก็เติมเต็มบริเวณใต้ตานะครับแก้มส้มแล้วก็ที่สำคัญที่เปลี่ยนรูปหน้าที่สุดก็คือเติมริมฝีปากให้กับน้องเอมมี่นะครับ เติมฟิลเลอร์ไปหนึ่งวันนะครับเป็นยังไงบ้างครับดูในกระจกชอบตรงไหนบ้างครับ
ชอบหมดทุกตรงเลยค่ะ เพราะว่าดูสดใสขึ้นค่ะ เวลาแต่งหน้าก็ดูเนียนขึ้นค่ะ ดูไม่โลนไม่โทรมค่ะคุณหมอ
พอบวมยุบลงเล็กน้อยเนี่ยก็จะเรียกว่าเข้าที่ดูเป็นธรรมชาติบางคนกลัวโป๊ะบางคนกลัวว่ามันจะ over เกินไปไม่ต้องกังวลนะครับ
ทาลิปไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ดูแบบแค่วันเดียวค่ะ ความบวมก็ดูยุบลงค่ะ
ครับผมเรื่องของฟิลเลอร์นะครับก็สามารถเอามาใช้ในการเรื่องของปรับโครงสร้างหน้าเรียกว่าเป็น volume lifting and contouring นะครับปรับ contour รูปหน้าได้แก้ไขเรื่องของร่องลึกได้แล้วก็แก้ให้มันมีเสน่ห์เช่นเติมริมฝีปากหรือเติมคางเพิ่มได้อยากปรึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้ที่ DSclinic เลยที่คุณหมออยู่ประจำทั้งสองสาขานะครับหรือว่าทักมาทาง ไลน์ แอด แอท DSclinic ได้เลยนะครับวันนี้ผมหมอสมพงษ์กับน้องเอมมี่ขอบคุณมากนะครับ